มีหนังดีๆเต็มเลยนะฮะวันนี้ผมก็จะเอา ตั๋วมาแจกนะฮะและกติกาคือโคตรง่ายอยากให้ลองร่วมเล่นกันดูนะครับผมแนะนำหนังกันเลยนะฮะ ว่ามีหนังเรื่องไหนมั่งครับในเทศกาล World Film ครั้งนี้นะครับคือหนังเปิดเทศกาลเนี่ยมีชื่อเรื่องว่า Stone Turtles แล้วก็หนังปิดเทศกาลเนี่ยมีเรื่อง Close กับเรื่อง Arnold is a Model Student นะครับผมมาลองดูตัวอย่างไปพร้อมกันนะครับผมเอาเรื่อง Stone Turtle ก่อนได้ยินเสียงหนังกันไหมครับแต่ผมไม่ได้เปิดดังแล้วแหละ นี่ โลคาโน อ๋อนี่เก็บไข่เต่านะครับที่บอก
Bapak dari imigrasi. Polis.
เป็นผู้อพยพมั้ง immigrant เป็นตำรวจหรือเปล่า มึงพูดกันน้อยมาก อันนี้น่าจะเป็นลูกสาวผู้หญิงหรือเปล่าผู้หญิงเนี่ยเหมือนเป็นคนชนเผ่า ทำไมเหมือน <laughs> วูมิน จิน
Saya lebih baik jadi manusia di pulau hantu daripada jadi hantu di pulau manusia.
โอ้โหแปลไม่ออกเลยกู อื
ดีกว่า
มฉันยอมใช้ชีวิตอยู่ในเกาะผีสิงดีกว่าดีกว่าจะเป็นผีอยู่ในเมือง
ใช่ใช่ใช่
อืมแสดงว่าไอ้เกาะนี้มันจะต้องมีอะไรดีๆซ่อนอยู่นะครับผม <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้นะอ่าแต่เพื่อนดูตัวอย่างแล้วเป็นไงบ้างครับผมดูว่ามันคงอารมณ์แบบ slow burn แล้วก็มันน่าจะเป็นความผูกพันของทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแต่มันมีช่วงนึงที่เหมือนผู้หญิงมันแบบทำปากแบบอุ๊บอุ๊บก็เลยแบบเอ๊ะมันมันน่าจะช็อกหรือว่าอะไรหรือเปล่าและไอ้หนังเรื่องนี้เนี่ยเขาจองออนไลน์กันที่นั่งเนี่ยเกือบเต็มกันหมดแล้วด้วยนะครับผมโอ้โหอย่างเดือดแต่น่าจะมีเรื่องความเชื่อเรื่องพิธีกรรมอะไรอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง Close ต่อนะครับซึ่งเรื่อง Close เนี่ยมาจากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ นะครับผมโอ้โหเดือดแน่นอนเรื่องนี้ อ่า สวัสดีครับคุณอิสลีนะฮะดวง ดวงแข อ่า อ่ะไปดูครับ อ่าเป็นเด็กวัยรุ่นสองคนวิ่งเล่นกัน สายตานั้น วาดรูปการหัวเราะ อืม ไม่ธรรมดา <laughs> มันเล่นกันแบบ อืม
Euh, est-ce que je peux poser une question?
เฮ้ยฉันถามอะไรหน่อยได้ไหม
Est-ce que vous êtes ensemble?
เธอนี่แบบเป็นอะไรกันเหรอ
Mais pourquoi tu Parce que
ทำไมถามงั้น ล่ะ
Je sais pas.
รู้สึกว่าเธอดูเหมือนแบบ เหมือนเป็นอะไรมากกว่าเพื่อนอะ
Et c'est un putain.
นี่ก็ปฏิเสธว่าเฮ้ย มันไม่ได้เป็นอะไรมากกว่านั้นหรอก แปลแล้วไม่ทัน มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนสองคนที่แบบไม่ได้คิดอะไรแต่คนอื่นแม่งพยายามจะแบบ หาว่าแบบเป็นเกย์เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้แม่ หรือเปล่า Heartbreaking and emotional list Gorgeous and tender a great film about friendship ทะเลาะกันแล้วครับ นี่ แยกทาง เฮ้ย มีลมตีด้วย มีอืม Close ไอความสนิทนี้เนี่ยแม่งเหมือนกับโดนคนอื่นแบบล้อเลียนแขวะอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ย มันมันแย่เออกลายเป็นทั้งสองคนนี้แม่งแบบ ต้องห่างกันอะทั้งทั้งที่สองคนมันก็รักกันอะนะเออ แต่ผมไม่ได้บอกว่ารักกันแบบไหนนะเพราะผมยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผมพูดถึงโมเมนต์วัยเด็ก แล้วก็มีเรื่องครอบครัวด้วยนะครับพ่อแม่ครับผมต่อไปก็เป็นเรื่อง Arnold is a Model Student นะครับผมเอาไปดูกัน แค่เพลงก็กลัวแล้ว โห <laughs> ช็อตนี้ถ้าคุณเข้าใจคุณก็จะเข้าใจนะครับผม อย่างเดือดอย่างเดือดแค่นี้ก็เดือดแล้วนะ นี่ จบแล้วแต่ก็น่าจะเป็นชีวิตเด็กมัธยมแหละแต่ก็งงว่าสุดท้ายอ่ะเนี่ยมันก็เล่นกันแบบเหมือนเด็กมัธยมเล่นกันน่ะแต่ตอนท้ายเนี่ยมันมีสองคนนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นแบบรปภหรือ บอดี้การ์ดใครแล้วมาให้อาหารหมาที่ใส่เสื้อเหลืองอยู่เนี่ยอืมเดี๋ยวผมจะไล่อ่านเรื่องย่อทีละอันเลยนะและเดี๋ยวมาดูตัวอย่างบางอันที่น่าสนใจแล้วกันนะครับผมต่อไปนะครับเป็นหนังญี่ปุ่นนะครับเรื่อง A Hundred Flowers ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกจัดอยู่ในประเภท Lotus Award Competition และ Special Presentation ในวันสิ้นปีอิซุมิได้เจอแม่ที่ป่วยเป็นโรคหลงลืมและขาดสติกำลังเดินอยู่ในสวนสาธารณะและในระหว่างที่พยายามหาวิธีไถ่โทษให้ตนเองอิซุมิก็ได้เผชิญหน้ากับความลับในอดีตของแม่โดยเฉพาะในช่วงที่แม่ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขาแต่พอเป็นหนังญี่ปุ่นก็น่าสนใจเลยนะครับผมผมชอบดูหนังญี่ปุ่นนะอืม อ่าเรื่องต่อมานะครับเรื่อง A Man ทนายคิโตะได้รับคำขอจากลิเอะอดีตลูกความให้ตรวจสอบประวัติของไดสึเกะ สามีใหม่ผู้ล่วงลับที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานศพเมื่อพี่ชายที่ห่างเหิน ของผู้ตายบอกว่านี่ไม่ใช่ไดสุเกะทนายคิโดะจึงต้องออกสืบว่าผู้ชายที่เคยใช้ชีวิตในชื่อคนอื่นเป็นใครจนได้มาพบกับความจริงอันน่าตกตะลึงเออน่าสนใจนะนี้น่าสนใจนะ มีคนมาสวมรอยนะครับผม เออทนายก็เลยต้องหา ว่าไอ้ที่คนที่สวมรอยเนี่ยมันใช้ชีวิตยังไงนะครับผมเออไปดูตัวอย่างพร้อมกันนะครับ แม่ง
さんねんときゅうかげつ
จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
愛したはずの夫は全くの別人でした。ディーエヌエー鑑定の結果、谷口大輔ではないことが確定しました。
อืม นี่ครับดี เอ็น เอ พอตรวจแล้วไม่ใช่ไดสุเกะนะแต่รักกันมาสามปีกว่า
見ようがないからひとまずは X さんで。
ให้เรียก X
あの奥さんも被害者なんでしょうけど、生命保険ももらってるし。前科持ちとか。それもかなり重い罪だ。
อืม แต่ X พอ X ตายเนี่ยมันก็เลยสงสัยว่าเป็นการแบบว่าฆาตกรรมเพื่อเงินประกันหรือเปล่า
ってないんじゃないんですか。
私は一体誰の人生と一緒に生きてたんでしょうね。
อืมแล้วคนที่ฉันใช้ชีวิตด้วยมันคือใครกันแน่คะ
なんでその人大輔の過去を欲しがったんですかね。
อันนี้ก็
父さんのことを。
เหมือนพระเอกมันก็ไปไล่หาชีวิตของไดสุเกะเมื่อก่อนนะเป็นไง
すべてを知った時、
หน้ามันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
残された愛の
<laughs> ทำไมมึงเมียมึงดูไม่ออกวะ
行く先はある男。
อาโรโตโก ก็คิดว่าน่าดูเหมือนกันนะเพราะมันก็น่าสนใจว่า อีเมียเนี่ย <laughs> มึงไม่รู้เลยว่าผัวมึง เป็นคนละคนกันและทำไมผู้ชายมันจะต้องมาสวมรอยเป็นผู้ชายอีกคนนึง เพื่ออะไร หรือว่าชีวิตของมึง ของตัวเองจริงๆเนี่ยมันห่วย ก็เลยต้องมาสวมรอยเป็นคนอื่นเหรอ ซึ่งเป็นหน้าที่ของเพจที่เป็นทนายนะครับที่จะต้องสืบหานะฮะซึ่งมันก็คงไม่เกี่ยวกับเรื่องแบบว่าประกันชีวิตเงินอะไรที่จะได้ด้วยแหละครับผมแต่ก็ถือว่าน่าสนใจนะโปสเตอร์มันก็ดูแบบคลาสสิกดีด้วยนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวอันนี้ขอเป็นเรื่องสุดท้ายของหน้านี้แล้วกันนะอ่ะ
こんなに綺麗なのに、
เออฉัน
いつか忘れちゃうのかしら。
ฉันกำลังจะลืมแล้ว
あくまであなたのお母さんです。
แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะเพราะเขาคือแม่ของคุณอะ
また母が遠くへ行ってしまいそうな気がした。
มันรู้สึกเหมือนกับว่าแม่จะทิ้งผมไปอีกแล้ว
記憶を失っていく母と
โอ้บองจุนโฮชมเลยเนี่ย
思い出を取り戻していく息子。
お母さん帰ってこない。
อ๋อมันเคยแม่มันเคยทิ้งเพกไปแล้วว่าตอนเด็ก
二人には空白の一年があった。
だって泉とお母さんちょっと変な親子だもん。
変か。そんなんで親になれんのかな。
泉に許してもらえないでしょうね。
อืมเขาจะไม่ยกโทษให้ฉันแน่ฉันทำเขาเจ็บมากๆ
花火。
半分の花火見たい。
母さん、
อันนี้แม่หายไปแล้วมั้งเนี่ย
母さん。あの時さ、
อ๋อ those years ago why did you abandon me ทำไมถึงทิ้งผม
なんで 俺を 置いていったの？
มันมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่โอ้โหขนลุกเลยว่ะ
半分の花火
อืมเรื่องนี้ทำให้ผมขนลุกเลยเนี่ย
見たいの？
Half Firework คืออะไรวะ
母さん、俺すっかり忘れてたよ。ごめん。
โอ้โห
半分の花火の本当の意味に気づくとき、
เมื่อคุณเข้าใจความหมายของ
母の秘められた思いが明かされる。
ดอกไม้ไฟครึ่งดวงแล้ว
母が記憶を失うたび、僕は愛を取り戻していく。
อะไรวะ
ひゃ
เวลาเธอสูญเสียความทรงจำฉัน ผมก็จะกลับไปรักเขา คือยังไงวะแม่เนี่ยมันเคยทิ้งเพกตอนเด็กไปรอบนึงแล้วนะแล้วเพกเนี่ยมันอาจจะโตแล้วและอยากจะกลับมาดูแลแม่มั้งและกลายว่าแม่มันก็จะสูญเสียความทรงจำอีกครั้งหนึ่งแต่มันกลายว่ามันน่าจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันถูกซ่อนเอาไว้เพราะไอ้ช็อตเนี้ย คืองงๆเลยนะแบบแม่งโผล่มาจากไหนว่าอยู่ๆเหมือนแบบ สะพานหรือว่าตึกอะไรมันถล่มเนี่ย เอออันนี้ถือว่าน่าสนใจนะ Hundred Flowers นะครับผมอ่ะเราไป หน้าต่อไปดีกว่าครับ Like Boy Sleep นะครับผมโซยังคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่คอยดูแลดงหยุน บุตรชายวัยรุ่นของเธอตามลำพังในประเทศแคนาดาจนกระทั่งมีข่าวร้ายที่ทำให้ทั้งสองคนต้องเดินทางกลับไปยังเกาหลีใต้อีกครั้งเพื่อย้อนกลับไปประสานกับรากเหง้าต้นตระกูล และชำระล้างเรื่องราวในอดีตอันแสนปวดร้าวอืมอันนี้น่าสนใจน่าสนใจรูสามสิบสี่ ซีโมนหญิงสาวที่หารายได้มาจ่ายค่าเล่าเรียนผ่านการโชว์วิวออนไลน์ ขณะเดียวกันเพื่อนของเธอก็ได้ส่งลิงก์วิดีโอการมีเพศสัมพันธ์แบบซาดิสมาให้ดูซีโมนได้หันเข้าสู่วงการเพศสัมพันธ์แบบนายทาสจนนำไปสู่ราคะตัณหาที่มาพร้อมกับความรุนแรงภาพยนตร์ได้เรทฉอยี่สิบนะครับผมมีตรวจบัตรก่อนเข้าดูนะ เอออันนี้น่าสนใจนะครับผมแต่ผมคงเปิด trailer ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวบินแล้วก็ต่อไปเรื่อง Safe Place นะครับผมหนังติดตามชีวิตของดาเมียที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองแต่ครอบครัวของเขาได้ช่วยทัดทานเอาไว้เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นภายในช่วงเวลาเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นอืม เป็นหนังที่พูดถึงวันวันเดียวนะครับผมจริงๆผมชอบหนังแนวนี้นะที่แบบ มีข้อจำกัดอย่างเรื่องสถานที่วันโล เวลาจำกัดวันเดียวคืนเดียวไหลบ่อยคลิปทำไมมันใช้คำว่าคลิปวะ ไม่ใช่ trailer เหรออ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวดูดูตัวอย่างพร้อมกันนะครับ
마이클 조던. 마이클 조던은 안 돼. 왜 안 돼?
데이비드는 어때? 데이비 좋은 이름 같지 않아?
อืม เด็กมันอยากเป็นไมเคิลจอร์แดน แต่แม่บอกคุณเป็นไม่ได้หรอก
다른 이름 골라봐.
เอาชื่ออื่นมา
안 돼. 다른 거 골라. 다른 거 싫어. 마이클 조던 할래.
อยากเป็นไมเคิลจอร์แดน
마이클 키맨, 뭐 아니면
ชื่อไมเคิลคิมได้ไหม จอร์แดนคิม
싫어. 마이클 조던 한다고. 마이클
ไมเคิลจอร์แดนโก
마이클 조던은 안 돼. 알겠어?두 번 다시 얘기 안 한다.
มึงเป็นไมเคิลจอร์แดนไม่ได้หรอกกูพูดแล้วไง
그러니까 빨리 다른 이름 골라.
มึงอะเรียกชื่ออื่นนาทีเหอะ ทำไมแม่มันหาอะไร มึงก็ลูกอยากได้ไมเคิลจอร์แดนจะอะไรกันนักหนา เมื่อกี้แบบมีคนขับรถมาแล้วด่าเลยนะว่า fuck you ประมาณว่าน่าจะขับช้านะ เอ๊ะอ๋อ อันนี้มันน่าจะเป็น น่าจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ
이름 바꾸 기 싫으면 안 바꿔도 돼.
ของหนังหรือเปล่า
그냥 동현으로 해도 엄만 괜찮아.
ถ้ามึงไม่เปลี่ยนชื่อมึงก็เรียกกูเรียกมึงดองยุงเนี่ยแหละ
너 하고 싶은 대로.
โอ้จริงๆนี่ก็จริงๆหนังมันเล่าแค่ซีนนี้ก็พอเข้าใจเลยนะว่ามันน่าจะ
엄만 괜
ความสัมพันธ์ของแม่ลูกแม่งเป็นยังไง คือมันน่าจะไม่ถูกกันแน่ๆเออแล้วแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมลูกมันอยากชื่อไมเคิลจอร์แดนแล้วมันทำไมมัน แม่เป็นบ้าเลยทำไมไม่ยอมให้ตั้งชื่อนี้วะ หรือว่ามันดูเด่นเกินไป แม่มันไม่อยากให้ลูกมันตั้งชื่ออะไรที่มันดูเด่นขนาดนั้นหรือเปล่าเออ หรือว่ามันลักลอบแอบเข้ามาที่แคนาดา อ่าแต่คราวนี้มันหนังมันยังไม่ได้พูดถึงเวลาที่มันกลับไปอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับผมแต่ จริงๆผมชอบ feel ของหนังนะเออเออกลายเป็นน่าสนใจเลยว่ะพอดูตัวอย่างอันนี้จบนะครับเดี๋ยวผมจะบอกกติกาการแจกตั๋วหนังแล้วนะครับผม Safe Place
Vikni ako ne možeš do vrata.
โลคาโนอีกแล้ว
It's okay.
ทุกอย่างโอเคไหม
Nije se liječio, išao kod psihijatra.
อะไรวะ
Ja mislim da sam ja neko zlo. Zašto to misliš? Poklekaš. Oprosti.
Safe Place อืม ตัวหนังนี่เรา เราเนี่ยไม่รู้นะว่า มันเกิดเรื่องราวอะไรที่มันดูอันตรายอ่ะเนี่ยดูทั้งเมืองแม่งไม่มีคนเลยมีแต่หมาตัวเดียวเนี่ยกับคนแล้วไอ้ตัวเอกเนี่ยมันโดนยิงหรือว่าโดนทำร้ายมาหรือเปล่ามันแล้วมันอาจจะต้องแบบอยู่แต่ในที่แบบ เป็นตามชื่อหนัง A Safe Place นะครับผมแล้วเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีความรุนแรงอะไรข้างนอกนะแต่พอมันพอมันดึงไอ้แผงเหล็กลงมาเนี่ยก็เลยคิดว่ามันน่าจะเรื่องเกี่ยวกับสงครามกลางเมืองหรือเปล่าอ่ะผมจะบอกกติกานะครับผมก็คือเพียงคุณแชร์ Live นี้ไปนะครับผมลงไปที่หน้า Facebook ของคุณนะครับแล้วก็บอกว่า หนังเรื่องไหนในเทศกาลเนี่ย ที่อยากดูนะฮะ แค่นั้นนะครับผมแล้วก็เอาลิงก์ที่คุณไปแปะหน้า Facebook คุณเนี่ยส่งมาให้ผมในเพจ SNEAKchannel นะครับแค่แคปจอมาก็ได้ อ่าหรือว่าจะส่งลิงก์มาก็ได้แค่นั้นเลยครับผมแจกตั๋วหนังไปเลยนะครับสองใบนะฮะ โคตรตะละง่ายเลยนะครับผมหน้าต่อไปนะครับผมเรื่องเรื่องแรกเลยแล้วกันนะเรื่องย่อ After Sun โซฟีทบทวนถึงการเดินทางไปพักผ่อนวันหยุดกับพ่อเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่มีทั้งความสุขและความเจ็บปวดโซฟีพยายามประสานตัวตนของพ่อที่รู้จักกับสุภาพบุรุษที่เธอไม่เคยเข้าใจเข้าด้วยกัน ไม่เข้าใจเข้าด้วยกันไม่เคยเข้าใจเข้าด้วยกัน <laughs> สองเข้าเลยบางทีเนี่ยผมก็ชอบดูดราม่านะแต่บางทีผมก็ขี้เกียจดูเหมือนกันนะเออ
I love you.
Love you.
มูบี้ ชาร์ลอตเวล อืม ดูถ่ายภาพสวยดิย้อมสีเกรดสีสวยดิ One of the best British debut
Why don't you go over and introduce yourself?
Dad, no, they're like kids. Why don't you go over and introduce yourself?
Mm. Sophie, they're like old.
เป็นเด็กผู้หญิงแอบรักแบบเพื่อนพ่ออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
Don't you live in Scotland?
พี่ชายอย่างงี้เหรอ
No.
Why?
Call Me by Your Name ปะเนี่ย
There's this feeling once you leave where you're from that you don't totally belong there again.
A father and daughter drama that will stop you
You okay through there?
Don't you ever feel like tired and down and feels like your bones don't work, like you're sinking?
อืมกางเกง ช้าง
Hmm. We're here to have a good time, eh?
นี่พ่อลูกเหรอวะ ดูแบบ
You know, I want you to know that you can talk to me about anything as you get older, you know?
ไม่เหมือน เนาะ
Done it all and you can too.
เป็นอะไรกับน้ำสักอย่าง ลงน้ำทั้งเรื่อง
Wish we could have stayed for longer.
Me too.
ถ้าใครชอบหนังแนวแบบความสัมพันธ์ในครอบครัวอะไรอย่างงี้ก็ไปลองดูกันนะฮะนะนี่รู้สึกมีหนังหลายเรื่องที่น่าสนใจนะเนี่ยอ่ะเรื่องสุดท้ายนะครับผมที่คุณวิรพัฒน์เขาบอกว่าดีนะ เมื่อฟาซาเน เห็นชายคนหนึ่งบนรถบัสประจำทางในเมืองซึ่งมีรูปลักษณ์เหมือนจาราวสามีของเธอฟา ซาเนจึงได้ตามชายคนนั้นไปและเธอก็เห็นเขาเข้าอพาร์ตเมนต์ไปพบกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งเธอเชื่อว่าจาราวกำลังแอบไปคบชู้โดยไม่ให้เธอรู้ฟาซาเนพยายามสืบหาความจริงก่อนจะพบปริศนาน่าสะพรึงเกี่ยวกับชายคนที่เธอเจอบนรถบัสนะครับโอเคโอเคอ่ะไป อันนี้มั้งเจอแล้ว
اضطرابات بیشتر شدن؟ بحث اضطراب نیست، توهمه.
Hallucination นี่แปลว่าแบบภาพหลอนนะ
جلال دیروز شهرستان بوده، من دیدمش تو خیابان زیر بارون.
นี่ครับแอบ
شما از شوهرتون عکس دارین؟
คุณมีรูปของผัวคุณไหมเออแต่หน้าไม่ เหมือนรูปเลย
نه شبیه ما نیستن. قطب ما.
เขาไม่เพียงแค่เหมือนกันนะเขาเหมือนคนแบบโคลนออกมาเลยอะ
یه سوالی بکن جواب داشته باشه.
อิหร่านเนียนอิหร่านหนังอิหร่านนะครับผมอิหร่านเนียน
خندیدین یاد خانومم افتادم.
خب آره دیگه.
نه آخه الان دیگه اینجوری نیست خندش.
محسن رو نمی‌شناسی.
เอ้ยทำไมมันอารมณ์หนังมัน
برو خانم، برو زندگیتو جمع کن.
น่าดูอยู่นะ
میترسم قرصا نخورم دیوونه شم جلال.
ถ้าฉันไม่กินยาเนี่ยฉันคงเป็นบ้าไปแล้วแต่อย่างมันต้องเป็นอะไรแหละเฮ้ย
نترس.
منو می‌شناسی؟
شما باباشین؟
ฮะ
شما دوتا خیلی به من رسید.
คนจรจัดกลายเป็นพ่อเด็ก
هرچی هست از من و تو گنده تره.
Subtraction เออหนังอิหร่านเหรอเออเขาแปลกดีเหมือนกันนะดูเป็นหนังแบบ suspense ระทึกขวัญอยู่นะครับผมเหมือนแบบน่าจะเป็นหนังที่แบบมีความเป็นปริศนาอยู่นะแต่ก็จะมีเรื่องเกี่ยวเรื่องจิตวิทยาด้วยแน่ๆเลยเพราะนางเอกแม่งเหมือนแบบเธอแบบมันไม่ค่อยสบายอะเหมือนโรคจิตโรคจิตอะเพื่อมีหนังเรื่องไหนอยากดูกันบ้างหรือเปล่าครับผมอ่ะเดี๋ยวบอกกติกากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแค่แชร์ไลฟ์สดนี้ไปลงหน้าเฟซตัวเองนะครับแล้วก็บอกว่าอยากดูหนังเรื่องไหนในเทศกาลหนังนะครับแล้วก็เอาก๊อปลิงก์หรือไม่ก็แคปจอส่งมาให้ผมในเพจ SNEAKchannel นะผมก็แจกตั๋วหนังไปเลยนะครับสองใบนะครับผมกติกาง่ายแค่นี้นะโคตรง่ายเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยคืออยากมาแจกนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมเรื่อง When the Waves Are Gone แอร์เมสปาเปาลานะครับผมเจ้าหน้าที่แผนกสอบสวนระดับแถวหน้าของฟิลิปปินส์กำลังเผชิญกับสถานการณ์วัดใจทางจริยธรรมขององค์กรมันได้กัดกร่อนทั้งกลางทางร่างกายและจิตใจทำให้เขากลายเป็นโรคผิวหนังประหลาดขั้นรุนแรงระหว่างที่กำลังพยายามหาทางรักษาตัวอดีตอันดำมืดก็ได้ตามมาหลอกหลอนเขาอีกครั้งหนึ่งหนังฟิลิปปินส์หลายเรื่องนะนะรอมเนี่ยอืมหรือญี่ปุ่น <laughs> ตะกี้เขาบอกฟิลิปปินส์เกาหลีปะเนี่ย ทำไม production มาดู feel feel หนังหนังทดลองทดลองนะ Wave the Wave อาก่อน Pusher อะไร I am a drug pusher do not imitate me Pusher คนซื้อก็ไม่น่าจะ Pusher มันคืออะไรวะ drug pusher ดูน่าสนใจนะ มันน่าจะพูดถึงว่าความบ้านป่าเมืองเถื่อนนะ อืม ฆ่าคนแล้วก็แบบ มึงยังกล้าเอาศพมาวางทิ้งเอาไว้งี้เขียนป้ายนี่คือมึงใจเย็นมากเลยนะครับผม อ้าว เรื่องต่อไปนะครับ Record นะครับผม ซึ่งอันนี้จะเป็นแนวหนังสารคดีนะครับผมที่มีเรื่องราวและมุมมองที่น่าสนใจจากหลายประเทศทั่วโลกนะครับผม อ่า The Human นะ สารคดีเรื่องนี้จะนำเสนอร่างกายมนุษย์สู่โลกภาพยนตร์ด้วยการแสดงให้เห็นว่าร่างกายของมนุษย์นั้นเป็นภูมิทัศน์อันแสนวิเศษที่จะสัมผัสได้ผ่านการจ้องมองอย่างใส่ใจจากสายตาของผู้อื่น หนังสารคดีที่พูดถึงร่างกายเหรอ น่าสนใจน่าสนใจ สุดจัด ยี่สิบเก้า วิ โอ้โห อื้อหือ เชี่ย โอ้ยน่าสนใจว่ะ เออ หรือว่ามันจะพาไปดูชีวิตหมอที่แบบวันๆไม่ต้องเจอกับสิ่งที่อยู่ภายในร่างกายมนุษย์หรือเปล่า คือด้านภาพมันคงน่าสนใจอะ แต่ แต่เรื่องราวเรายังไม่รู้นะมันจะพูดถึงอะไรบ้างนะ แม่งทำให้ผมนึกถึงเวลาแบบดูคลิปที่คนแม่งแคะหูอะ และไม้แม่งก็เข้าไปลึกๆแล้วแคะก้อนใหญ่ๆออกมา มัน feel feel นั้นเลยนะ ใกล้จบแล้ว อันนี้เป็นหนังสั้น ไม่พูดแล้วกันเยอะ ผมอาจจะไม่ได้ดูตัวอย่างทุกเรื่องนะครับผม เพราะไม่ไหวนะ <laughs> นี่ขนาดแบบอ่านเรื่องย่อเดียวเนี่ยจะล่อไปสองชั่วโมงอยู่แล้วนะครับผม ในทางเว็บ เอส เอฟ เองเนี่ย เขาก็มีแนะนำหนัง สิบสอง เรื่องนะครับ อ่า นี่ปุ๊บ อ่า เรื่อง After Sun นะครับ ความสัมพันธ์สุดบีบหัวใจของพ่อและลูกสาว เขาคัดมา สิบสอง เรื่อง อ่า เรื่อง Alcalas Alcalas เมื่อครอบครัวที่เคยอบอุ่นต้องพบกับการเปลี่ยนแปลง In Viaggio ฟุตเทจการเดินทางจาริกแสวงบุญขององค์สันตะปาปาฟรานซิส อีโอ มองโลกผ่านสายตาของ อีโอ เจ้าลาน้อยผู้ไร้เดียงสา โนแบร์ ความรัก เรื่องราวความรักสองคู่สองเรื่องที่ขนานกัน อแมน เมื่อทนายความคนหนึ่งสืบพบความจริงอันน่าตกตะลึง โทริแอนด์โลกิต้า บททดสอบมิตรภาพของผู้อพยพสองชีวิต A Hundred Flower ลูกชายกับความลับในอดีตของแม่ ลู สามสิบสี่ เมื่อเธอหันเข้าสู่ราคะตัณหาที่มาพร้อมความรุนแรง Return to Seoul การเดินทางตามหาผู้ให้กำเนิดของหญิงสาววัยเบญจเพส อ๋อ ตอนแรกผมนึกว่าอคอฟิน่าน่าจะไม่ใช่ละ <laughs> Tchaikovsky Wife ชีวิตแต่งงานของคีตกวีเปียวสเตอร์ไชคอฟสกี้ Close จากมิตรภาพสุดแน่นแฟ้นสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด สิบสอง หนังไฮไลท์ที่คุณห้ามพลาดนะครับผม ซึ่งเพจ เอส เอฟ เนี่ย เขาก็ลงเวลาไว้แล้วนะครับผม อ่าเนี่ยมันมีตารางฉายหนังนะฮะ ไปไล่ดูใน เพจของ เอส เอฟ ก็ได้นะครับผมว่าหนังเรื่องไหนฉายเวลาไหนนะฮะ อ่าแล้วผมก็ขอพูดอีกทีนึงนะครับผมว่าถ้าใครอยากได้บัตรไปดูหนังนะครับผมก็แค่ แชร์ลิงก์นี้ไปนะฮะลงหน้าเฟซตัวเองนะครับผมแล้วก็ พิมพ์แคปชั่นเอาไว้นะครับว่าอยากดูหนังเรื่องไหนในเทศกาล World Film นะครับผมและผมจะให้บัตรไปสองใบเลยนะส่งลิงก์มาหรือไม่ก็แคปหน้าจอมาให้ผมดูก็ได้นะครับส่งมาให้ผมทางเพจ SNEAKchannel หรือว่าเพจดูหนังนอกกระแสก็ได้อ่าแล้วผมก็จะส่ง ตัวหนังที่เป็นแบบ e-ticket ไปให้นะครับผมซึ่งตัวหนังนี้นะไม่สามารถจองออนไลน์ได้นะครับผมอยากดูหนังเรื่องไหนเนี่ยก็ ไปจองที่เคาน์เตอร์แล้วก็ยื่นไอ้ e-ticket ที่ผมจะส่งไปให้เนี่ยแล้วเขาจะเปลี่ยนมาเป็นบัตรจริงให้นะครับผมถึงจะจบ Live ไปนี้ไปแล้วก็ยังทันอยู่นะครับผมคือต้องไปดูตารางให้ดีๆนะฮะมันไม่ได้แบบว่าทีเดียวหายไปเลยนะครับผมก็คือยังมีต่อวันสองวันสามอะไรอย่างนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอยากจะดูหนังเรื่องไหน ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกผมกันได้นะฮะถึงแม้ว่าจะจบ Live นี้ไปแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาแชร์คลิปนี้ที่หลังก็ได้นะครับผมผมตั้งใจอยากจะมาแจกให้เยอะๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ